วัสดีครับมื้อนี้สิมาเล่นว่าวนกนะครับผมสนูใบตาลอ่ะสิมาปล่อยเบิ่งนะครับนี่ ใบตาลครับว่าสิดังแสบดังมวนบ่เด้อ มาถอยไปน้องมาลองเบิ่งนะครับ อ่ะมาลองเบิ่งนะครับ ว่าวนกสนูใบตาลนะครับผม ดังเสียงใสๆนะครับ ลมเบาๆนะครับ แต่กลิ่นลมดีครับ ประมาณนี้นะครับ เล่นลมเบาๆครับ ลมแห้งๆกระดังกระดันดีกันครับผม เสน่ห์ใบตาลนะครับ จะดังออกกลางว่านจักหน่อย มาประมาณนี้ครับเดี๋ยวจะสาวลงนะครับ
ไปวาวแล้ว